ครับ สนุกแล้วครับ นะครับอ่ะมาฟังต่อครับป้าแตน อ่าแบบสอนแบบผู้ดี สอนน้องอดีตน้อง
สงสัยใช่ไหมว่าทำไมป้าถึงรู้ว่ามันไม่มี
ไม่มีความอบอุ่นใช่ไหม
มันไม่มี
อ้าวเหรอครับครับครับ
นะ สมมุติถ้าไปกรีดยาง กรีดยาง
ครับ
เขาก็ต้องไปกันสองผัวเมีย
อืม
เออไม่ใช่ว่าผัวไปกรีดยางคนเดียวงัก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 
<laughs>
นะเมียเนี่ย ขับรถเท่ๆแต่งหน้าสวยๆปากแดงๆเนี่ย เข้าเมืองทุกวัน
โอ้โห
นะ ลูกก็อะไรอ่ะลูกก็ไปนอนนะไปนอนกับยงกับยายไป พ่อแม่ก็สบายตัวเบาไป
อ๋อ
ครอบครัวมันจะอบอุ่นที่ไหน อืม
อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เองครับ คนอื่นพูดผมไม่เชื่อนะ แต่คนในครอบครัวเดียวกันป้าแตนก็เหมือนอดีตพี่สาว ย่อมรู้ดี มันมีเทปหนึ่งป้าแตนพูด พูดสามีภรรยานี้เหมือนเหมือนศีลเสมอกัน <laughs> คือ เมียลุกผัวก็ลุกตาม ผมเข้าใจครับ ผมดูทางกายภาพเนี่ย เราเห็นทางกายภาพทุกวันของ สองคนนี้ผมรู้เลยครับว่า สามีเนี่ย คงโดน คงโดนทุกเช้าทุกเย็น โดนตก คงโดนทุกเช้าทุกเย็น ดูทางกายภาพของแต่ละคนเนี่ย มองหน้าก็หยุด ไปรายการข่าว มองหน้า ปู่ป้าแตนนะ คนอื่นพูดไม่เชื่อครับป้าแตนพูดผมเชื่อครับ สามีไปกรีดยางทุกวันเมียแต่งหน้าสวยๆขับรถไป เสยเตยเวย <laughs> เสยเตยเวย ภาษาอะไร ขับรถไปเสยเตยเวยไปไปโฉบไปโฉบมา ผัวไปกรีดยาง โอ้ยมันจะเป็นความ มันจะเป็นความอบอุ่นได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยป้าแตนพูด
คำสาบานลงมันจะเป็นผลให้ คน ดูเอา ถ้าใครมีส่วนร่วมในการทำให้จุดๆขึ้นสวรรค์ ก็ขอให้มันชิบหายไววอด ตายตกไปตามกันเลยใครจำคำสาบานลุงพลได้
อ๋อ
ถ้า
คือหลานตายแต่ใช้คำว่าขึ้นสวรรค์ <laughs> โอ้โหป้าแตนนี่ก็มุกเยอะนะ จุดๆๆขึ้นสวรรค์ก็คือทำให้หลานตาย
ใครไม่ได้ทำ ถ้าใครไม่ทำ ขอให้ชีวิตนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ว่าความแตกต่างความน่าจะเป็นเนี่ยมันเป็นยังไง ลุงพลถึงไม่ได้ทำงานหามรุ่งหามค่ำเช้ายันมืดเช้ายันมืด แต่
นี่คือโอกาสที่ โอ อาร์ ร่วมสร้างให้เกิดขึ้นจริง
เดินรุ่งเรืองขึ้น จริงไหม
จริงครับ
ในสายตาของทุกๆคน
จริงครับ
จากแต่ก่อนฝาบ้านไม่มี
ถูกต้องครับ
ตอนนี้มีฝาบ้าน นะ
อันนี้เป็นเรื่องบุญล้วนๆครับ
จากแต่ก่อนที่ ที่บ้านก็โดนขับไล่ไถตรง
อืม
เป็นไงทุกวันนี้มีที่มีโฉนดนสสี่จ
มี มีที่ ฟู
ทั้งหมด้ แปดไร่ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งไร่เป็นเก้าไร่
โอ้นี่เขาเรียกว่าเจริญครับ
มีนาทำข้าวกิน
อ่ามีนาเมษาไม่ใช่
อะไรอีก
มีนามีนา
มีอาชีพใหม่
ครับ
คืออาชีพยูทูบเบอร์
อืม
สร้างรายได้ให้กับได้หลายคน
อืม
มีส่วนมีส่วนสร้าง
มีแต่คนรักคน
รายได้ให้กับได้หลายคน
อืม
นะ แต่ละคนก็ความสามารถของตัวเองแต่ละช่องแต่ละเนี่ยนะแต่ละอย่างที่คุณทำเนี่ยมันก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนด้วย
อืม มี มีโอกาสก็จะให้โอกาส
แต่แล้วก็มีส่วนร่วมก็คือ เอาชื่อลุงพลป้าตนป้าตนมาสั่นวะ
ป้าตน
เอาชื่อลุงพลป้าแตนเนี่ย
<laughs>
มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำหรือว่าไลฟ์สด ทำคลิป จะได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละคน ก็ดูเอา ว่าความเจริญมันแตกต่างกันแค่ไหนนะ ผิดกับใครบางคนนะทุกคน กลัวเขาสงสัยว่าเงินมาจากไหนเยอะแยะ
แอดอิสระอาจารย์สมัครพรีเมียมได้แล้วปีละหกร้อยเองครับจะได้
เออเขาไปแอบซื้อที่หมดแล้ว เขาไปแอบซื้อที่ แล้วก็
ไม่ต้องข้ามโฆษณาอ๋อ
ที่ก็ซื้ออะไร ซื้อแบบไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
<laughs> รู้ด้วยรู้ด้วย
นะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากัน
ว่าผมกำลังข้ามโฆษณา
ลุงป้าเป็นบริษัทด้วยขายของ เอฟ ซี ก็ซื้อประจำถึงแม้จะไม่ขายได้แบบว่าต้นเลอ perfect ร้อยล้านพันล้านแต่ละเดือนนะคะทุกคนแต่ก็มีอาชีพขายได้มี เงินพอที่จะจ่ายค่าแรงแอดมินนะ
อืม
ลูกน้องนะคะ
สุดยอด
ให้เขามีรายได้เลี้ยงครอบครัว
ครับ เออไม่ต้อง
เคยดูเอา
ไม่ต้องบริจาคเลยนะ
ความแตกต่างมันแตกต่างจากเคยมีรถกระบะคันเดียวแล้วก็มีซาเล้งมีมอเตอร์ไซค์นะ
โอ้โห ครับ
ตอนนี้มีรถตู้
อืม
เออมีรถตู้
บุญส่งจริงๆเลยเนี่ย
แต่ก่อนขายไก่ย่างเดี๋ยวนี้มีร้านกาแฟ
อืม เป็นซีโอ
อะไรอีก
ซี โอ
ฮะ
ซี โอ
เยอะแยะมากมาย
เออ <laughs> เหมือน เหมือนป้าแตน ฟังผมไม่ชัด มีหาด้วย <laughs> คุยกัน เหมือนป้าแตน มีซีโอ ฮะ <laughs> แหม่เข้ากันด้วยดี มีการไม่ยินผมถามเลยนะ มีซีโอครับ ฮะ อ่า เห็นไหม
แล้วจะบอกว่าเอาอะไรเอาทองอย่าเอาเอาทองมาคล้องคอทองมาโชว์ มันมีประโยชน์
เอา
เพราะว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้สนใจไอ้ทองให้คอหรอก
อืม นะครับ จริงๆนะ ลุงพลป้าแตนเนี่ย มีศักยภาพที่จะซื้อทองเส้น เส้นเท่าแขนทำแฟนก็ได้เนี่ย แต่เขาไม่ซื้อครับ เอาจริงๆนะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะ ลุงพลป้าแตนไม่เห็นใส่เครื่อง เครื่องประดับ อ่ะจริงๆนะ บางคนใส่ใส่ทองแล้วคันก็มีนะ นะครับ อ่าครับ ขอบคุณป้าแตนครับ ให้เห็นว่า ถ้าพูดเชื่ออ่านี่ลุงอ่าป้าแตนจะพูดเหมือนคล้ายๆว่าให้เชื่อเรื่องกรรม ทำกรรมดีได้ดี กรรมชั่วได้ชั่วเนี่ย แล้วก็มันเป็นไปตามคำสาบานเลย ใครเป็นคนมีส่วนร่วมรู้เห็น ในการตายของน้องเนี่ย ขอให้มันฉิบหอย จนตาคนหนึ่งว่า เออ ทำไมมา มาสาปแช่งครอบครัวของเรา คือขำขี้แตกเลย มันสาปแช่งที่ไหนล่ะ ถ้าครอบครัวของ ของตาทำก็ ก็แสดงว่าโดนสาปแช่งเนี่ย ก็ต้องคิดว่าครอบครัวตัวเองไม่ได้ทำสิ ถูกต้องไหม กลับไปเดือดร้อนว่า ลุงพลพูดรุนแรง ฮากิ้งเลยนะ ตีโจทย์ก็ไม่แตก เขาบอกว่าใครมีส่วนร่วมในการทำน้องตาย มีส่วนรับรู้ก็ด้วย ส่วนรับรู้ส่วนทำเนี่ย ขอให้ฉิบหาย เสือก เสือกหาว่าเขาใส่ร้าย <laughs> เขา โอ้ย ครอบครัวนี้นะ ใครไม่ได้ทำไม่ได้มีส่วนร่วม ไม่ได้มีส่วนร่วม ไอ้กลุ่มคนเนี่ย ที่กำลังมีเรื่องกันเนี่ย คือในสาม ในสี่บ้านเนี่ย พูดเฉพาะในสี่บ้าน ในสี่บ้าน ถ้าบ้านไหนไม่มีส่วนร่วมรู้เห็นในการตายของน้องเขาเนี่ย ขอให้เจริญรุ่งเรือง ป้าแตนก็เลยพูดว่าเนี่ย มัน มันเป็นจริงใช่ไหม เช่นเขาอยากไม่มีฝาบ้านเนี่ย ก็มี ทำให้ ต่อมาก็มีนั่นมีนี่ โดยความขยันหมั่นเพียร โดยความเหตุเหตุมันมาถึงจะ ทำอะไรจะหยิบอะไรก็ เรียกว่าประสบผลสำเร็จ อันนี้เขาเรียกว่าเจริญทางโลกครับ แบบลุงพลเจอนี่เขาเรียกว่าเจริญทางโลก เพราะลุงพล มีทางธรรมอยู่แล้ว เจริญทางโลกก็คือมันเป็นส่วนแห่งบุญนะครับ ทางระบบกรรมคือส่วนแห่งบุญ บุญดีบารมีดี ป้าแตนก็เลยถามว่านี่คือผลแห่งการสาบานใช่หรือไม่ แล้วยังคิดว่าลุงพลต่ำต้อยคิดว่าป้าแตนต่ำต้อยดูถูกเหยียดหยามก็เหรอ เขามีมากกว่าคุณ โดยไม่ต้องรับบริจาคเขามีมากกว่าคุณ พวกคุณ เนี่ยลุงพลจากไม่มีฝาบ้านตอนนี้ที่ดินก็มี สามอ่าแปดไร่ แปดไร่เห็นเพิ่มเพิ่มอีกหนึ่งไร่นะ เป็นเก้าไร่แล้วนะครับ ก้าวหน้าด้วยก้าวหน้าด้วยเก้าไร่ นี่เขาเขาเรียกว่าเจริญ คำสาบานคือถ้าสามสี่บ้านเนี่ยถ้าบ้านไหนไม่มีส่วนรู้เห็นไม่มีส่วนร่วมในการตายของน้องเขาขอให้เจริญเจริญ ลุงพลเจริญจริงๆ ถ้าเชื่อคำสาบานก็คือลุงพลเจริญ คนทำบาป สามปีมันต้องออกผล ทำอะไรก็ไม่เจริญคนออกไปด่าลุงพลมีใครเจริญไหมถาม ยูทูบเบอร์ที่ด่าลุงพลทุกคนเนี่ยมีใครเจริญไหมถาม บางคนจนไปแปลตัวเองเป็นนักข่าวนะเพราะว่า ด่าลุงพลต่อก็ไม่เจริญ บางคนเจริญอยู่ฝั่งลุงพลเจริญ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 จนมีบ้านมีช่องตอนนี้ก็ต้อง ออกไปด่าลุงพลไปไงออกด่าแป๊บเดียว ได้ไปอยู่วัดก็มี มันไม่เจริญ ขนาดไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับแต่ออกแค่ไปออกไปด่าลุงพลเนี่ยก็ไม่เจริญแล้วครับ ชัดเจนไหมฮะถ้าใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ กดหัวใจรัวๆครับ คนมีส่วนร่วมทำให้น้องตายโดนคำสาปเต็มๆคำสาปแช่งครับ แต่คนไม่ได้ถูกสาปแช่งแค่ออกมาด่าว่าลุงพลเหมือนคนเนรคุณนั่นแหละครับ ไม่เจริญหรอกครับคนเนรคุณ อยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญ แล้วมันเป็นอย่างที่ผมว่าไหม อืม มันต้องเจริญสิไม่มากก็น้อย คนที่อยู่ฝั่งลุงพลไม่เจริญไม่มากก็น้อย มันก็แล้วแต่จังหวะ แต่คนที่จังหวะออกไปด่าลุงพลนั่นแหละจังหวะจังหวะนรกคุณคุณได้จังหวะนรกแล้ว คือดูกันง่ายๆแค่นี้ในระบบกรรมเนี่ยเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมเนี่ยดูเรื่องนี้เห็นอย่างชัดเลย ใครด่าลุงพลออกไปด่าลุงพลไม่มีใครเจริญสักคน คนที่ถูกลุงพลสาปแช่งโดย โดยเหตุและผลนะครับ เพื่อจะให้เกิดความมั่นใจว่าคนนั้น จริงใจหรือไม่จริงใจไม่ใช่แปล คนที่ทำขอให้ เป็นไข้หวัดคนที่ฆ่าน้องขอให้เป็นไข้หวัด อันนี้ไม่เอานะ ต้องฉิบหายวายวอดเลย จนเจนคางฮือฮือเลยฮือฮือ ที่หลังเออทำไมจึงมาทำมาพูดอย่างนี้ ทำให้ครอบครัว ต้องมีอันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ มาทำกับครอบครัวเราทำไมโอ้ย แก่เพราะอยู่นานจริงๆนะไม่รู้เรื่องเลย นั่นแหละ คือคำสาบานต้องให้มัน เขาเรียกว่าสุดโต่งมันต้องให้ ให้สุดโต่งทั้งสองฝั่งเลย จึงจะเกิดความหวาดกลัวเพราะว่าพูดในเรื่องสุดโต่งมันจะเกิดความเช่นฉิบหายกับรวยเนี่ย ฉิบหายกับเจริญเนี่ยมันมันสุดโต่ง คนละฝั่ง และลุงพลก็สุดโต่งเรื่องจู่ๆก็รวยกว่าพวกคุณนะ ลุงพลจู่ๆก็อยู่ดีมีสุข กว่าสามบ้านนะครับ แล้วก็บริสุทธิ์ด้วยได้เงินมาแล้วเสียภาษีด้วยลุงพลเนี่ย เออคุณดีเท่าลุงพลไหมล่ะเสียภาษีถูกต้อง นำเงินไปเสียภาษี ไปเงินเงินนั้นไปบริหารประเทศบริหารจังหวัด นี่คือคนที่ ถ้าเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมทำให้ลุงพล เป็นไปตามคำสาบานของเขาหรือไม่ เหลือ เนี่ย อีกสามสิบนาที ตัวเลขจะวิ่งเข้าสู่ตัวเดียวนะครับคือเหลือเก้าวันโอ้โห <laughs> มันเหมือนจะปล่อยจรวดแล้วนะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่ง ไฟโย จูขึ้นมาเลย พรุ่งนี้ก็เก้าแล้วนะครับเตรียมตัวนะ หมักแห้งเอ้ยมึง มึงรู้สึกช้าเหลือเกินนะหมักแห้ง วันนี้มายกย่องมันพูด นะครับ เหมือนจะเข้าข้างพ่อพระเอกเลย นะครับ อืม มึงเนี่ยพูดอะไรก็พูดมามึงค้างพวกกูอยู่นะว่ามึงจะ มึงจะแฉจะแฉมึงจำได้ไหม มึงจะแฉเรื่องข้าวมึงจะแฉเรื่องนั่นเรื่องนี้มึงจำได้ไหมมึงยังไม่แฉเลย เอากูให้เวลาเก้าวันเนี่ยให้มึงมาแฉซะ ให้มึงมาแฉซะ ไหนๆก็ไหนๆละให้มึงมาแฉ เออ มึงหลอกกูกูจำได้มึงจะแฉกันอยู่เนี่ยมึง พูดกับพี่ๆมึงว่ามึงจะแฉจะแฉเนี่ย มึงใช้เวลาเก้าวันนี้มาแฉเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูว่า คนจะดูมึงตึมเลยแต่มึงอย่าหลอกกูอีกนะมึงอย่าหลอกกูอีกนะ มึงแฉเลยนะเออ ไหนๆมันก็ทะเลาะกันแล้วก็แฉไปแล้ว <laughs> ยุแยงเลยไม่ได้ยุครับให้คุณพูดความจริง ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ถ้าตายแล้วไม่ได้พูดความจริงเนี่ย มึงจะไปพูดกับใครล่ะ มึงจะไปพูดกับ อ่า อะไรนะ มึงจะไปพูดกับใครอ่ะ จะไปพูดกับ อะไรนะยานทิพย์ยานทิพย์เหรอ ไม่ได้มึงต้องพูดก่อน ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแม้จะพูดตายก็แต่ถ้าพูดแล้วตายยังดีกว่าไม่มีอะไรคาใจแต่ตายแล้วยังไม่ได้พูดเนี่ยมึงเอ้ยมึงจะทุกข์มากครับ มึงจะไม่ได้พูดแล้วตายเนี่ยมึงจะทุกข์มาก ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายหรอก พูดเมื่อไหร่ก็จริงอ่ะ แต่ถ้ามึงยังไม่พูดมึงตายเนี่ยเขาปิดปากมึงก่อนเนี่ยสมมุตินะ แล้วมึงจะไม่พูดกับใครแล้วมึงตายแล้วเนี่ยมึง เหมือนเหมือนมุกมุกของสัปเหร่อน่ะ <laughs> เออมุก มุกไม่ฝืดเว้ย ที่เขาบอกว่าเอาเขาทำอะไรน่ะเขากำลังสื่อสารกับคนตายไอ้นี้ก็ถามว่า ทำไมไม่สื่อสารก่อน ทำไมไม่สื่อสารกัน ก่อนที่ยังไม่ตาย ทำไมไม่สื่อสารกันก่อนที่ยังไม่ตายทำไมทำไมเขาไปสื่อสารกับคนตายเนี่ย เอ้ยมุกนี้ใช้ได้นะ <laughs> มันก็มุกมุกตัดไปเลยแบบให้เราคิดเออว่ะเออ ทำไมเขาก็บอกว่า เอ้าแล้วใครจะไปรู้ว่าตายวันไหนอ่ะเออนะมุกนี้ใช้ได้นะมุกสัปเหร่อเนี่ยวิ่งจะไปห้าร้อยล้านแล้วนะ นะใครดูบ้างเนี่ย พูดก็ตายไม่พูดก็ตายคาชาติออก แต่ยังดีนะพูดก็ตายไม่พูดก็ตายแต่พูดแล้วตาย คนที่เหลืออยู่เขายังจะสดุดี เออเออจริงไหมเออถ้าไม่พูดแล้วตายเนี่ย มึงได้เป็นเปรตแน่มึงอยากจะมา มาสื่อสารว่าจะพูดอย่างนี้จะพูดอย่างนี้ไม่มีใครได้ยินมึงละ พูดก็ตายก็ยังดีครับ คนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ยังได้ยกย่องสรรเสริญ ว่ากล้าพูดความจริง เออรู้ยัง <laughs> นะ นะฮะไม่มีเออเจนยานทิพย์นะ ไม่ไม่ใช่ว่า จะมาขอพูดพูดความจริงให้กับลุงพลฟัง เรียกเจนยานทิพย์ให้หน่อยเจนยานทิพย์ <laughs> นะ พูดไปเถอะนะครับ โอ้นะฮะ นั่งฟังอยู่นะพอดีออกมาข้างนอกอ๋อแอดยาฮันเล่ครับ ฝากด้วยนะครับแอดยาฮันเล่นะครับมีช่องอยู่นะครับเป็นค่าขนมให้ให้น้องฮันเล่นะครับนะครับย่าย่ารักหลานนะครับก็พยายาม ทำช่องอยู่นะครับฝากด้วยนะครับ แล้วก็ช่องต่อต่อจากผมไปนี้ก็คือนะครับแอดพี่แสงกับแอดพี่ปุ้ยพีนะครับจะจัดต่อเลยไปเก็บรายละเอียดนะครับนะครับในการฟังแอดพัทรมนครับจะ ขึ้นอยู่ประมาณเกือบทุ่มนี่นะฮะลองไปฟังย้อนหลังดูย้อนหลังอยู่นะครับนะครับมีแอดนางฟ้าก็ไม่ต้องห่วงครับนะครับแอดนางฟ้านี่ก็ จัดจ้านในย่านนั้น <laughs> นะครับยังมี แอดนักรบ นะครับแอดเรืองฤทธิ์นะครับ แล้วก็นะครับแอดติ๊กกี้ไม่มีช่องเนาะแอดติ๊กกี้นะครับนะครับ แอดโซดาก็ยังไม่ว่างอยู่กิจการงานเยอะนะครับแล้วก็ นะครับแอดพญาไกก็ยังไม่ว่างกิจการงานเยอะนะครับก็ฝากด้วยเนาะนะครับขอบคุณมากครับ เออช่วยกันเป็นกำลังใจช่องเล็กๆด้วยครับอย่าให้เขาต้อง เออเวว้าว้าวุ่นนะครับ ช่องใหญ่ๆก็ แบ่งๆกันบ้างนะครับมาให้กำลังใจช่องเล็กๆบ้างนะครับเหมือนช่องผมก็เป็นช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับนะฮะต้องขอบคุณมากครับวันนี้ได้สามร้อยกว่าคนขอบคุณมากครับนะครับอย่าลืมนะครับเวลาเดิมของพวกเราคือศูนย์เก้าเล่าข่าวของอาจารย์เนาะ นะครับอาจารย์ก็จะตั้งใจในการ ไม่ไม่นอนลืมนะฮะ เพื่อจะมาทำหน้าที่เหมือนกับว่าเรามีความรับผิดชอบแล้วจะต้องหาเรื่องหาราวต่างๆมาพูดมาคุยในหลายมิตินะครับอย่าลืมนะครับผมนะฮะ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะศูนย์เก้าเล่าข่าวอย่าลืมนะครับหลังจากนี้ก็รอสักครู่ครับมี แอดแสงแอดนะแอดปุ้ยพีนะครับจะขึ้นต่อนะครับเก็บรายละเอียด นะ นะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านเนาะพี่มาเรียมด้วยนะที่อยู่เยอรมันนะครับสิบแปดนาฬิกานะพี่มาเรียมเนาะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทางไทยก็อยากหนาวนะฮะ <laughs> ทางกรุงเทพสุบการร้อนร้อนนะครับ นะฮะ โอเคครับขอบคุณมากครับสุดท้ายนี้ครับผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนสิ่งที่ท่านเคารพนับถือบูชา อันเป็นมงคลทั้งหมดนะครับตลอดจนองค์บารมีนะบารมีขององค์ปู่ปริจิตรตลอดจนบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่เหล่านั้นทั้งหมด จงมา อวยพรอวยชัย ให้กับลุงพลป้าแตน ครอบครัวให้กับ เอฟ ซี ที พี ทั้งหมดให้กับ เอฟ ซี ที่มาเป็นกำลังใจของ ผมให้กับแอดมินที่น่ารักทุกคนนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ ขอให้ครอบครัวของท่านจงแคล้วคลาดจากภยันตรายขอให้สุขภาพแข็งแรง นะครับแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวตลอดไปเทอญ สาธุนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับเก้าโมงเช้านะครับผมนะครับ